สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับ อันนี้คือต้นต้อยติ่งนะครับ ต้นต้อยติ่งนี้มีสรรพคุณทางยา เกี่ยวกับ รักษา โรคของไตเสื่อมนะครับ ทุกระยะเลยนะครับ รักษา โรคของไตเสื่อม นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นต้อยติ่งนะครับ อันนี้จะเป็นดอกสีม่วงเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับ แบบนี้มันนี่หมากมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ หมากมันหมากต้อยติ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะก็คล้ายกับ ต้นหญ้าพันงูเขียว แต่ต้นหญ้าพันงูเขียวจะ หมากมันจะเป็นยาวๆนะครับ แต่ต้นต้อยติ่งนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ลักษณะต้นดอกเหมือนกันแต่ ต้นใบดอกเหมือนกันครับ แต่หมากมันคนละแบบนะครับหมากไปคนละแบบ อันนี้หมากต้อยติ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ นี่ครับ แต่ถ้าต้น หญ้าพันงูเขียวเนี่ยหมากมันจะเป็นยาวๆนะครับ ยาวนะครับ อันนี้ก็รักษา โรคไตเสื่อมนะครับโรคไตเสื่อม ครับ ปัสสาวะ นะครับ ทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ <coughs> ต่อมลูกหมากโตนะครับ ต่อมลูกหมากโตนะครับ สรรพคุณ ของ ต้นต้อยติ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต้นต้อยติ่งนะครับ สรรพคุณทางยานะครับ สรรพคุณทางยา ครับ เน้นเรื่อง รักษา ใน การรักษา โรคของไตเสื่อม ทุกระยะนะครับ สำหรับต้นต้อยติ่งเนี่ยครับ สรรพคุณเหลือล้นนะครับ อันนี้ชื่อว่าต้นต้อยติ่ง นะครับ ถ้าใครเป็น เกี่ยวกับ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ หรือต่อมลูกหมากโต หรือ โรคไตเสื่อมระยะ 1 2 3 4 5 นะครับ ก็นำอันนี้ ไปต้มกินได้เลยนะครับ ทั้งดอกทั้งใบทั้งหมากทั้งรากนะครับ ทั้งดอกทั้งใบทั้ง ต้นทั้ง ใบทั้งรากนะครับ นำไปต้มกินนะครับ ลองดูนะครับ โรคไตเสื่อม ทางเดินปัสสาวะอักเสบ ต่อมลูกหมากโตนะครับ ครับสำหรับ สมุนไพรโรคต้อยติ่ง สำหรับสมุนไพรใต้ติ่งต้อยติ่งนะครับ ต้อยติ่ง รักษาเกี่ยวกับ โรคทางเดินปัสสาวะ ครับ ทางเดินปัสสาวะอักเสบต่อมลูกหมากโตนะครับ ไตเสื่อมระยะ1 2 3 4 5นะครับ ลองนำไปทานต้มดู ครับลองนำไปต้มทานดูนะครับ แล้วก็นำไปทานต้มทานกินนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมทุกระยะนะครับ ปัสสาวะทางเดินปัสสาวะอักเสบต่อมลูกหมากโตนะครับ ลองดูนะครับสมุนไพรพื้นบ้าน รักษาโรคไตเสื่อมทางเดินปัสสาวะ อักเสบต่อมลูกหมากโตนะครับ ไตเสื่อมทุกระยะนะครับ สำหรับสมุนไพร ที่นำมาเสนอวันนี้ ครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ